สวัสดีครับ พบกับ IbelieveIT Channel เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาชมการ Unboxing แกะกล่อง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Hub นะครับ ข้อดีนะฮะของเจ้าตัวนี้ก็คือมันเป็นแบบคลิปหนีบที่ขอบโต๊ะนะฮะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีพื้นที่ใช้สอยน้อยๆนะฮะมีโต๊ะทำงานขนาดเล็กนะฮะ เจ้าตัวนี้ก็จะไม่กินพื้นที่นะครับ ก็คือเอาไปหนีบที่ขอบโต๊ะได้เลยนะครับ ไม่ต้องไม่วางไว้บนโต๊ะทำงานแต่อย่างใดนะฮะ สำหรับสเปคก็ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าเป็น Hub ยู เอส บี ธรรมดานั่นเองนะครับ เป็นของแบรนด์ ORICO นะครับ แบรนด์นี้คนไทยน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ เพราะว่ามี Product หลากหลายประเภทเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา อันนี้สั่งมาจากต่างประเทศนะครับ แต่ว่าผ่านพวก Lazada เนี่ย Shopee อะไรพวกนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Hub ตัวนี้คือส่งมาจากต่างประเทศนะครับ ก็จะใช้เวลาในการขนส่งสักประมาณอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์ประมาณนี้นะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะฮะ ก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานฉบับย่อนะครับ แล้วก็จะมีสายเป็น ยู เอส บี น่าจะเป็น สามจุดศูนย์ นะครับ โอเคนะฮะ เป็น Type A to Type A นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ ความยาวก็น่าจะประมาณ หนึ่งเมตร หนึ่ง เมตร ได้นะฮะ โอเค มาดูเจ้าตัวหับของเรากันนะฮะ ตัวนี้เป็นแบบ อ่า เป็นแบบคลิปนะครับ หนีบเข้าที่กับขอบโต๊ะนะฮะ ก็จะเป็นแบบเกลียวนะครับ แล้วก็ตัวล็อกเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าโต๊ะทำงานของเราเนี่ยจะเป็นรอยนะครับ หรือว่าเกิดความเสียหายแต่อย่างใดนะฮะ ก็จะมีเป็นตัวพลาสติกนะครับ ก็เป็น safety ตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้น่าจะใช้งานได้หลากหลายนะครับ เพราะว่ามันมีความกว้างนะครับ มีความกว้างที่รองรับโต๊ะได้หลากหลายขนาดเลยแหละนะฮะ โอเคนะครับ มาดูรอบๆก่อนแล้วกันนะฮะ ด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยก็จะมีเป็นพอร์ตนะฮะ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ จำนวน สี่ พอร์ตนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งพอร์ต แล้วก็เป็น สามจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อเข้ากับที่ตัว พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กของเรานะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว กระจายนะครับ เป็นเป็นเป็นหับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ให้ใช้งานอีก สี่ พอร์ตนั่นเองนะฮะ วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็ดูแข็งแรงดีนะฮะ ตัวนี้เหมาะเลยสำหรับคนที่มีโต๊ะทำงานขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงกันดีกว่านะครับ จะได้เห็นภาพนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงนะฮะก็ประมาณนี้ครับในการติดตั้งนะครับ เข้ากับขอบโต๊ะทำงานของเรานะฮะ ก็จะเห็นว่ามันไม่กินพื้นที่เลยนะครับ นิดเดียวเองนะ แล้วก็ใช้งานได้สบายเลยนะครับ อ่าแบบนี้นะฮะ ก็ไม่เกะกะ จริงๆแล้วจะเป็นตรงนี้มันเป็นด้านข้างนะครับ ปกติเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเอาไปไว้ที่ด้านหลังมากกว่านะครับ แต่อันนี้ผมมาติดตั้งให้ดูนะครับว่ามันใช้พื้นที่น้อยมากครับ แล้วก็ดูเป็นระเบียบด้วยนะฮะ ไม่ต้องวางระเกะระกะนะครับ พอไม่ใช้ก็ดึงสายออกนะ ก็ไม่ดูรกแต่อย่างใดนะครับ เจ้าตัว ORICO นะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะฮะ หับตัวนี้ก็ราคาไม่ได้แรงมากนะครับ ประมาณ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะฮะ ก็สั่งได้ที่ช่องทาง Lazada หรือ Shopee นะครับ ก็ราคาไม่แรงนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นฮับที่เหมาะกับคนที่มีโต๊ะทำงานเล็กนะครับ ต้องการพื้นที่ใช้สอยนะครับ เพื่อทำประโยชน์อย่างอื่น เจ้าตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ในการใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ที่มีขนาดกระทัดรัดนะครับ แล้วก็วัสดุคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ไม่ใช้พื้นที่เยอะในการติดตั้งในการใช้งานแต่อย่างใดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ